Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, now I gotta ride or die.
That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้กับผมตาแบงค์ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับและวันนี้ก็อยู่กับการเล่น Nakroth นะครับ วันนี้จะมาเล่น แมลงวันนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ Nakroth ฮะโอเค ก็เอาเป็นว่านะฮะถ้าเพื่อนเข้ามาชมคลิปของผมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วก็มารับชมกันคลิปกันได้เลยนะฮะแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นรับคลิปอย่างมีความสุขด้วยนะครับ ก็ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะฮะถ้ากดคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe นะฮะ ก็ มาชมคลิปกันเลยนะครับ วันนี้จะมาเล่น Nakroth นะฮะ Nakroth วันนี้จะมาโชว์ผิวสักหน่อย โชว์ผิวสักนิดสักหน่อยนะฮะไม่ได้จับ Nakroth นานแล้วก็คิดถึงอยู่นะฮะคิดถึงอยู่ เดี๋ยวผมจะ ยังคิดอยู่ฮะว่าช่วงนี้จะลงคลิปตัวอะไรดีนะฮะ ผมยังคิดอยู่ ถ้าเพื่อน อยากดูตัวไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะ ไล่อ่านไล่ทำให้ดูกันนะฮะ ก็ช่วยผมคิดหน่อย <laughs> ผมคนที่เล่นเองก็ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรแล้ว วันๆนะฮะลงคลิปทุกวันไงก็ต้องได้เล่นทุกวันก็ สลับผลัดเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆนะฮะ โอเค แต่ buff ฟ้าไม่ใช่ buff ฟ้าสิ buff แดงผมหายนะ ไม่รู้ใครเอาไป ก็ไม่เป็นไรฮะ เดินไปเช็คที่เลนกลางก่อนโอ้เจอเอเลนดอร์นะฮะ เอเลนดอร์ตัวนี้ สายยืนเลนฮะของทีมตรงข้าม ไม่ได้สายป่านะฮะ ก็ damage ก็จะไม่จัดจ้านเท่าไหร่โอ้โหเจอเอเลนดอร์อีกแล้วว่ะ ผมว่าจะเติน <laughs> ไม่ใช่เตินดิผมว่าจะเดินไปตีมังกรเล็กนะฮะเจอมันเฉยเลย ครั้งนี้น่าจะตีได้นะ ดาซี่อยู่บนต้องเทียนติฮะต้องรีบเอาให้ไวที่สุด ฟาร์มไปก่อนฮะ Nakroth ฮะตัวกลางเกมถึง late game นะฮะ ต้นเกมยังไม่ค่อยจัดจ้านเท่าไหร่หรอก โอ้เน็ตค้างฮะจังหวะนี้ เน็ตติดฮะเน็ตติดโอ้โห ไม่มาเลยเว้ยทีนี้เอาไงวะ โอ้ฝืดซะเหลือเกิน ดูฮะฝืดมากเลย โอ้เมื่อกี้นี้ดูเหมือนเดินทะลุกำแพงแล้วนะเมื่อกี้นี้ โอ้ซูเปอร์แมนมาอย่างโอ้ยฉีดไม่โดนผมด้วย <laughs> โอ้ยเน็ตผมก็ติดนะฮะ เน็ตค้างด้วยมีเน็ตค้างนะฮะ สงสัยเน็ตยังไม่แรงพอนะฮะ ต้องเพิ่มเน็ตไหมเนี่ยต้องให้เพิ่มเน็ตปะ หรือว่ายังไง โอ้ เน็ตก็ ช้ามากๆเลยนะฮะ นอกเรื่องเยอะแล้วเข้ามาในเกมบ้างฮะทีนี้ <laughs> ส่วน พวกรูนพวกไอเทมพลังแฝงต่างๆนะฮะอยู่รูปใต้คลิปไม่ใช่ใต้คลิปสิต้นคลิปเหมือนเดิมนะฮะ ก็ตามนั้นเลย Rampage 10 Assassinate 10 Dragon Claw 10 นะฮะเป็นรูน critical นะ เป็นรูน critical เพราะว่าสายเจาะร้อยผมก็เคยลองมาแล้วฮะสำหรับ Nakroth ก็ถือว่าแรงอยู่นะแต่ว่ามาลองสายคลิบ้างฮะว่าจะเป็นยังไง ก็สำหรับสาย critical แล้วก็ต้อง พอๆกันกับสายเจาะร้อยแหละครับเพราะว่า Nakroth มันตัวกลางเกมอยู่แล้วเนาะ เพื่อนเรียกว่ะไปดีไหมเอ่ย ไปดีกว่าฮะไปดีกว่าคลิปตัวนี้ปล่อยก่อน โอ้โหเขาหนีหมดแล้วอ่ะ เจอแวนไม่ได้เนี่ย น่าจะได้ซุปนะเนี่ยน่าได้ซุปแทนโอเค แต่ผมก็ไม่ได้คิวดีผมแล้วไล่แวนฮะต้องเอาแวนมาให้ได้ได้ไหมเนี่ยโอ้โหติดเขียว เฮ้ยแล้วว้าวโอ้โหแล้วเน็ตจบแล้วฮะตาย เน็ตติดนะฮะเมื่อกี้นี้เน็ตค้างนะฮะ เน็ตช้า กด skill 2ไม่ได้ตายเลย ไม่เป็นไรฮะ ตายแบบ ไม่ได้ โง่ๆนะ <laughs> ตายเพราะเน็ต <laughs> เพื่อนแรกอีกแล้วนะฮะแต่ครั้งนี้ผมไม่ไปดีกว่า เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะถ้าไป แล้วก็น่าจะไม่ได้อะไรเกิดขึ้น ฟาร์มไปก่อนฮะ ต้นเกมชิวๆไป โอ้ เอเลนดอร์ โอเค โดน วิปไล่อยู่ฮะ โดน ลูกระเบิดวิปไล่ตาย นึกว่าผมจะ ฆ่าเขาไม่ได้แล้ว โอเค สุบตายฮะ น่าจะได้แวนต่อนะเนี่ย skill 2นำเลยฮะ บัฟเรียบร้อย ครั้งนี้ไม่มีเคียวแล้วนะ ครั้งแรกติดเคียวฮะ ก็เลยรอดไป ครั้งนี้ไม่มีแล้ว คิวได้ยาวๆแล้วฮะทีนี้ ถ้า damage มีนะ <laughs> ตอนนี้3คิวฮะผม โอ้แชทเด้งฮะ ขออภัยนะ ขออภัย ผมตอนนี้มันค้างนะฮะ ผมพยายามจะเลื่อนแชทออก เมื่อกี้มันก็เลยค้างนะ พอ มันประมวลผลเสร็จมันก็เลิกค้างฮะ โอเค ก็มาต่อกันนะฮะ ฟาร์มไปก่อนนะฮะ ดูเชิง มาวางตรงนี้ <laughs> กดวาร์ปเล่นๆฮะ วางตรงนี้ลงมาหาใครล่ะ ได้ต้องได้ดาซี่เนี่ย โอเค โอติเมตฮะ คิวแล้วออกมาแล้วทันทีนะฮะ ไม่ต่อนะ เพราะว่ามันต่อไม่ได้ ยืนดักรอแป๊บนึงฮะ เผื่อมีใครเดินมา ต่อซุปซะก่อน ทักทายแล้วกัน ฟาร์มยาวๆไปก่อนนะฮะ คลิปกลางเพื่อนเคลียร์เสร็จแล้วผมก็ฟาร์มต่อของผมนะ แวน เพื่อนลงมากันทันแน่นอนฮะ skill ที่ผมจะอัพนำผมอัพเป็น skill 2นะฮะเอาไว้ พุ่งสไลด์ รัวๆ เพราะว่า cooldown มันค่อนข้างเร็วอยู่แล้ว โอเค ต่อกันนะกัน ฟาร์มต่อ ถ้า creep ยังไม่เกิดก็ วิ่งเคลียร์ creep เลนไปก่อนนะฮะ ว่าไปใหม่ฮะ ชึบ โอ้เมื่อกี้นี่หามุมไม่ได้จริงๆว่ะ เดี๋ยวนะเอรันดอร์อยู่ด้านหลังซูเปอร์แมน โอเคน่าจะได้2แล้วเนี่ย โอเคฮะได้2จริงด้วย ซุปตายไปก่อน อิลันดอร์ตายตามนะ เข้าแวนได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แน่ น่าจะไม่ได้นะ เดี๋ยว ผมก็ต้องถอยก่อนแหละ เพราะว่ามัน มาซ้อนกันได้แน่นอนฮะ เมื่อกี้นี้ก็เห็นดาซี่แวบมานะฮะ ไม่ห้าวนะฮะ เล่นแบบไม่ห้าว เล่นแบบ safe ๆไว้ โอเค โดนกิลเดอร์ลัดไปฮะ buff ฟ้า buff ฟ้า ไม่มี buff ฟ้าใช้แล้ว ไม่มี mana ใช้ด้วย โอเค ก็แมน ตอนนี้ทีมตรงข้ามอยู่ในแบบไม่เห็นเลยนะฮะ โอ้โห ขึ้นมาไม่มีอะไรเกิดขึ้น น่าจะได้ขึ้นมาตีป้อมแหละ โอเค ฟาร์มคลิปไปฮะ หวีดให้ยับฮะ หวีดได้ให้หวีดนะ เดี๋ยวอยู่ห่างๆไว้ก่อนฮะ แล้วก็ถ้าเป็นยังไงก็ค่อยเข้าใหม่ เข้าหลังป้อมไปแล้ว โอ้ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ โอ้ ครึ่งล่อมาครึ่งหลอดนะฮะ ขนาดเข้าไปแค่แป๊บเดียว ถ้าเกิดเข้าสุดๆเนี่ยจะไม่ตายเอาเหรอ ว่ามาตรงนี้ <laughs> มันอยู่ในป้อมด้วย ระยะป้อมมันนะ โอ้ ติดสตันนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ถอย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฮะ ตอนนี้ค่อนข้างเหงาเลย อยากบวกสักไฟหนึ่ง แก้เหงาหน่อย ตอนนี้ฟาร์มครบ 30 แล้วนะฮะ แต่ ผมตีอีกนะฮะ เพื่อที่จะ รีบรีดเอาเงินมาให้ได้เยอะๆนะฮะ แล้วก็เวทป่าเขาด้วย โอ้ โคตรเหงาเลยฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนนี้ เดี๋ยวยืนดักรอเผื่อมีใครเดินมาฮะ เฮ้ย อะไรแดงๆวะ เฮ้ย ดาซี่มา น่าจะได้ดาซี่เนี่ย ยืนห่างซุปด้วยเนี่ย นี่ไงฮะ ผมออกมาได้ โอ้ เข้าไปหาซุปต่อไม่ได้นะฮะ โอ้ ถือว่า ได้ดาซี่มาอยู่นะฮะ ก็โอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้เปรียบนะฮะตอนนี้ เล่นชิวๆนะฮะตอนนี้ไม่ได้อะไรมากมายเลย ไม่ได้คิดอะไรมากมายด้วย ไปแบบชิวๆนะฮะตอนนี้ ไหลยาวๆ ผมไม่มีฟ้าเฮ้ย แต่เอเลนดอร์มาเคลียร์ดิเพื่อนคุยกันก่อน อย่าเพิ่งแวบไป อย่าเพิ่งวิบวับ <laughs> เดินมาเจอพอดีฮะ ตาย เมื่อกี้นี่เห็นแวนฮะ แต่ไม่เอา ไม่เอาเฉยโอ้โดนสตันเวเลสอีกแล้ว สโลด้วย ซูเปอร์แมน โดนสตันของลาวิวนะฮะ ไม่มีบัฟฟ้าใช้อ่ะ ไม่พิวเลย ไม่มีรถคูลดาวนะฮะ เศร้าเลย โอ้ skill 2ไม่โดนแวน ถ้าโดนเนี่ยน่าจะตายนะฮะ โอ้ โดนกิลเดอร์ตายเลย โอ้ ถ้ากิลเดอร์ stun โดนดาซี่เมื่อกี้นี่ผมเข้าเลยนะ เมื่อกี้เนี่ยก็วางกับกิลเดอร์อยู่นะ แต่ไม่โดนฮะ ก็เลยไม่เข้า ถ้าโดนผมเข้า 100% แหละ เมื่อกี้นี้ตายด้วย ไม่ใช่ผมนะ <laughs> เขา <laughs> 21-7 ฮะ โอ้ย ทีเดียวไม่ตาย แต่ไม่เป็นไรฮะ โดนลาวิว เอาไป ตีป้อมฮะ ไม่ไง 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 จบฮะ ชิวๆ สบายๆด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ นาคอสของผม ก็ไม่มีอะไรมากมายก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นาคอสชิวๆฮะ MVP ด้วย Legendary ประมาณนี้นะครับ ในโหมดปกตินะฮะ ตอนนี้โหมดปกติไม่ได้แรงนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย